5 โมงพี่น้อง 5 โมง 2 นาทีพี่น้อง 5 โมงแลง 6 โมงนี่กะตะเว็นตกดินเรียบร้อย สบายดี สบายดีทุกคนทุกท่าน สวัสดีพี่น้องฝั่งไทย แล้วก็สบายดีพี่น้องฝั่งลาว สบายดีไปทุกหม่องทุกบ่อน ขี้หมูมันคือเป็นสภาพนั้นวะ สองหนุ่มกำลังหดต้นไม้อยู่ ผักขม ย่างมาพี้เด้อ ข้าวโพดก็ปลูกบ่หลายดอกพี่น้อง ปลูกไฮ่เดียว ไฮ่ที่ 2 ก็กำลังปลูกอยู่ลุ่มหั่น <coughs> คันสิปลูกหลาย ผัดผู้ใหญ่ใจดีสิซื้อนำบ่เบิดเนาะแม่เนาะ มาใกล้ๆ จะสบายดีก็ได้แม่เอ้ย ผมอีแม่มันคือปานสิงโตแท้บ่แม่ พี่น้องเอ้ย จักเฮาเป็นจั่งใดมื้อนี้ บ่ม่วนเด้ เฮาบอกเลยว่าเฮาแบบเหงาๆ จั่งใดก็บ่ฮู้ เฮาบ่ม่วน ปีใหม่ผัดคือเป็นจั่งซี้ แทนที่สิซื่นซานแม่นบ่
ปีใหม่แต่เก่าห้าวหันเนาะ
ผัดคือสิเศร้าๆ จั่งใดก็บ่ฮู้
พี่น้องเอ้ย น่าเบิ่งน่าชมนะ แต่มันงาม
ย่างมาอีกแม่
ยามเช้ากะแยง ยามแลงกะเบิ่ง พี่น้องเอ้ย งามได๋ แม่นงาม เอาน้ำเข้าได้จักมื้อจักวันล่
ะ ผักขมผัดตายจ่อย
ผักขมผัดตายลง
<laughs>
จ่างเป็น
เบิ่งดูเพียงเอิกอีแม่นะ
ทางกลางน่ะเห็นกายเอิกแล้วพุ้น เอิกสิเพียงคอเลยทางกลาง
สิท่วมหัวบ่ให้เว้า
งามพี่น้องเอ้ย กะว่าอุดมสมบูรณ์ส่ำนี้แหละ
งามคือเกาดากนำ
บ่ได้เกาพี่น้อง อันผักขมเด้ ตะกี้น่ะจนบ่เห็นขีดพี่น้องเอ้ย พอแล้ว พอเอาน้ำเข้าผัดตายเบิด
เอาจนแห้งคักๆ พอแล้ว
มันก็มันบ่ทันเหี่ยวง่ายดอก งาม
เดี๋ยวก็ได้ เดี๋ยวก็เข้ามาหลีใบกันนะ
หลีบ่
เอ้า บ่เห็นบ่ ของตาช้างนั่น ของยายรุ่นนั่น ลาวหลีใบจนว่า
ยังสลับกับซากบ่ น่ะพี่น้องเอ้ย หมากพริกก็จะมันเลี้ยเริ่มงามขึ้นแล้ว ยอดบักใหญ่บักใหญ่ขึ้นแล้วพี่น้อง งาม
ฝีมือแม่
แม่เอาปุ๋ยหมักมาใส่ผัดงาม อันนั้นยอดสดยอดใหญ่เลยได้บัดนี้แค่นี้ อันนั้นใส่โคล
เออ นี่ นี่ นี่คาด
ตาเลยแม่เอามาใส่ แม่เอามาไว้
นั่นแหละ มันสิบ่เห็น
ยอดนี่ก็มา
เข้าในแม่
น้องเอ้ย ยามเช้าแลง ยามแลงก็เด้อ มันปวดในจิตใจ มันสะออน
ลูกก็จะเป็นจั่งใดบ่ม่วนในใจ มื้อนี้นะ เบิดมื้อ
ใจก็บ่บาน
เออ อีหลีใด จะมันเป็นจั่งใดวะ FC ช่วยคอมเมนต์หน่อย ว่ามันเป็นยังไง มึงดูกองเฟืองบักใหญ่ๆ แม่
ฮะ
กองเฟืองบักใหญ่ๆ ในเรือสำนัก
แกะลง แกะลงเนาะ นี่นะ อันนี้มันก็บกไว้ดีเนาะแม่ เอาใส่เต็มๆ เลยเจ้านี่ จนอ่าง
เห็นบ่ แม่เห็นอยู่แน่นะ
อันนี้บ่เอามาแต่เฮือนนางนะ เออ แม่ว่า แม่ว่า เออ
แม่ฮุบลงมาพี้ดู ปลาสิกินบ่หรือสิรอด เอามาเบิ่ง เผื่อปลาบ่กิน นั่น
นี่บ่
ระวังอันนั้นเด้อ
โดดลงเฉพาะ
มีคลองนี่ปลาเข็ง เอาปลาเข็งมาปล่อย
เออ ก็เป็นสีแดงเนาะ
มันเปลี่ยนสีซื่อๆ เอาส่ำใดส่ำหนึ่งก็พอแล้วแม่เอ้ย พอแม่ ปีสิมานี่กะ
พี่น้อง สิมาใส่หนองปลาเป็น
ถิ่มลงรถแม่เอ้ย ปีสิมานี่ก็สิหกกว่านี้เลยนี่
เออ เด้อ กับปลากินก็บ่มี กับปลาบ่กินก็แพ้
เต็มคลอง
เออ เต็มคลอง
คิดฮอดวันที่ขุดคลองกันเด้เนาะ
เออ มันก็บกไว้อีแม่ เอาใส่ตัวนี้ก็เพียง ตัวนี้ก็เต็ม
แม่ โอ้ย บ่ได้เอาปุ๋ยมาใส่แม่เอ้ย ต้นหมากกะทันนี่ เห็นหมากกะทันเจ๊พอลล่า เพราะว่ามีแต่หมากใหญ่ๆ
เนาะ
ที่เฮาไปย่างเบิ่งหั้นเด้
เออ นั่นแหละ
เป็นหมากหมดเลยนะ
เออ เด้ เป็นกระโปรงกระทังเถาะยอดขาว
จักสิมายอดหยัง เบิ่งดูพู้น จักเพลี้ยจักอีหยัง อึกกะทึกขึ้นอยู่
เนี่ยมันก็ยอดงาม
บ่แม่นมีคนลักกินแล้วบ่หมากสีดานี่สู ฮะ เรียบร้อย บ่เห็นแล้ว สูก็บ่ปล่อยมันใหญ่จักนิดเนาะสูเนาะ
หมากสีดาแถวนี้เห็นคนลักอยู่
หาย
บ่แล้ว แม่ใหญ่สอนเฮาก็สิมามื้อนี้ะ
น่
นะ พวกกำลังตกหลาย แม่ใหญ่สอนเฮาก็สิมาเยี่ยมสวนหมากสีดามื้อนี้
ยังอยู่
ครับ ผัวแม่ใหญ่สอนจัก
กะปะมันใหญ่ซะก่อนเดี๋ยวจะกิน นี่ยังบ่ทันใหญ่ อุ้ย มดแดงไฟบ่ บ่เนาะ
นี่ตัวนี้จะแม่นบ่ได้
หญ้านี่คันเอาออกนี่ตายเลยเด้นี่นะ หญ้าหั่นนะแม่ ต้นกล้วยผัว อีแม่กับผัวหั่นนะ หมากม่วงอีหยังเกาะอันนี้นะ ฮู้แต่ว่าโตนั้นน่ะใหญ่
เออ
หมากม่วงโลอันนั้นน่ะ ฮู้แต่โตนั้น แต่โตนี้น่ะบ่ฮู้
อันนี้เจ้าว่าก้นแหลมน่ะบ่จัก
ซื้อมากะลง
นี่แม่ย่านก้นแหลมน่ะ
มหาชนกบ่หรืออีหยังนี่แหละ
เออ
กอไผ่ก็ไปขุด ตื้อแต่อีแม่
เนาะ
ไปขุดกันจนจะตาย
เลาะห้วยเลาะ
ไปขุดกับไผนะแม่ เออ
เจ้าเอื้อยเลย สี่คนเฮาไปขุด ไอ้หลัง
สี่ไผแม่ จักสิเอาหยังแล้วมาปลูกเพิ่มพี่น้อง
ครับ แล้วมีแต่สวนเนาะ สวนเดินเติดๆ เครื่องปลูกก็บ่มี เออ อันมาน่ะยังเบิดสาม
อ้าว อีแม่ลงไปเลย
บ่ได้ลงไปแล้ว แม่มาแล้ว แม่มาเป่งน้ำ แม่มา มาเลาะอยู่แถวนั้น มาแล้วอีอันขาเขตแล้วพาแล่นก่อน เห็นแม่แล้วจะว่าลิ้วซุมก้านกับซุมเถิกแล่นลงนี่น่ะ ลงป่อง ป่องได้ขาก็หวาน เออ ยังวะ แม่เห็นกับหู
เห็นเวียดแล้วบอกโลด
ย่านเวียดบ่พ้อเขา เห็นกับหูกับตาคักแน่ แม่อยากสิเว้าอยู่ แม่ก็ลืม เขาก็จะพูด
แม่ ต้องใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นใหม่แม่เอ้ย ต้องเอาขี้งัวมาใส่ จั่งสิงาม
เอาต้นนี้อุดมสมบูรณ์อยู่ บ่กดดอก
ต้องหดน้ำแม่เอ้ย อย่าให้ขาดน้ำ ยามแล้งแฮงคัก สรุปแล้วหมายังคือเก่า
ยัง หมานี่
มันสิมาจอบแบ้กูบ่
สิไปมาซะ มันหลอกมัน บ่เห็นแม่แล้วก็สี่ขาเคเลยนะ
เออ อีชานมเนาะ ก็เลยว่าไป
เออ พาแล่น
แห่กันอยู่
แล่นนี่ละ แล่นลงทาง อันนี้เป็นทางบ่ มันขึ้นมานี่ก็ขึ้นมานี่นะ
สรุปสุดท้ายพัดหมาอีสามขานะพี่น้อง ก็มากินมาอยู่นำเฮา เพราะว่าไปกัดแบ้เฮาจนสิตาย
แกงว่าเมื่อกี้ค่ะ
บ่ได้ว่าจนสิตาย จนตายตัวหนึ่ง
เออ
โตมันหั้นแล้ว มันขวาง มื้อก่อนน่ะก็ขบ ขวางคัก
เออ นกมันไหนมานอน
บรรยากาศยามแลงพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
แซงสามแซง
นกกระจิบน้อยบ่แม่
ย่านนกกระจิบกระจาบไง มันก็แซงสามแซงสี่ มันจะหง่าบ่หักบ่จะขึ้น
หักได้แม่เอ้ย นี่นะนี่ เจ้าก็เบิ่งดีกว่านี่
หมากมันสิหมากใหญ่เนาะ เบิ่งก็ดอกมันจะปุ
นี่หมากมันนะ สอง
เออ เจ้าดอกมันจะปุจะปุอยู่นี่
หักแซ่บ ใจแดง
โอ้ ใจแดงมันแซ่บ
ในจุดนี้ก็ขอบคุณคุณพี่ใจดีนะฮะ ที่จ่ายค่าเบี้ยไม้ให้ทั้งหมดในสวน ไปสิปาร์ตี้กันนี่แม่
จ้ะ
ส่ำนี้เด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง ที่หน้าที่ในพ้อกันใหม่ มื้อนี้
ก็อยู่แต่ในสวนนี่แหละเนาะ ซื้อมาหาก็ได้
ในหัวในสวนบ่ได้ไปไส ตื่นมาค่ำมา